สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับผมตี้ครับเคยมีคำกล่าวในวงการพระเครื่องว่าถ้าจะเก็บพระสักองค์ให้เก็บพระที่มีอนาคตและถ้าพูดถึงพระที่มีอนาคตไกลเสมอมาหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของพระเครื่องหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อย่างแน่นอนครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงภาพรวมๆครับเราจะมาเจาะลึกถึงพระเครื่ององค์หนึ่งที่ได้รับการขนานนามว่าเพชรเม็ดงามของรุ่นสองเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วประเทศที่ทั้งหายากและมีราคาสูงมากนั่นก็คือพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสองพิมพ์ไข่ปลาเล็กปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสองครับทำไมพระรุ่นนี้ถึงราคาแรงมีวิธีดูเบื้องต้นอย่างไรและมีตำนานอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังวันนี้เราจะมาไขทุกข้อสงสัยกันตั้งแต่ประวัติการสร้างจุดสังเกตสำคัญพุทธคุณอันเลื่องลือไปจนถึงราคาในปัจจุบันและที่สำคัญพระรุ่นนี้เหมาะกับใครและมีเคล็ดลับการบูชาอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปติดตามพร้อมกันเลยครับเพื่อให้เข้าใจถึงความสุดยอดของพระรุ่นนี้เราจะต้องย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ครับกระแสความศรัทธาในหลวงปู่ทวดจากการสร้างรุ่นแรกปี สองสี่เก้าเจ็ด นั้นรุนแรงมากครับพระหมดจากวัดไปอย่างรวดเร็วและมีเสียงเรียกร้องจากบรรดาศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไปที่ยังไม่มีไว้บูชาอีกเป็นจำนวนมากลองจินตนาการถึงบรรยากาศที่วัดช้างให้ในตอนนั้นดูสิครับภาพของศิษยานุศิษย์จากทั่วทุกสารทิศที่หลั่งไหลมาที่วัดด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าทำให้ท่านอาจารย์ทิมธรรมทโลซึ่งเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงสำคัญไม่อาจนิ่งนอนใจท่านจึงได้ดำริสร้างพระหลวงปู่ทวดขึ้นเป็นครั้งที่สองเพื่อตอบรับแรงศรัทธานั้นครับแต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับท่านไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแต่ท่านได้นำหัวเชื้อมวลสารเก่าที่เหลือจากการสร้างรุ่นแรกปี สองสี่เก้าเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดมวลสารทั้งว่าน หนึ่งร้อยแปด ชนิดดินกากยายักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณต่างๆมาเป็นแกนหลักในการสร้างรุ่นสองนี้ครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พระรุ่นสองปี สองห้าศูนย์สอง มีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ารุ่นแรกเลยแม้แต่น้อยโดยวัตถุประสงค์หลักในการสร้างก็เพื่อสัมมนาคุณแก่ผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างศาลาการเปรียญและเสนาสนะต่างๆภายในวัดช้างให้ถือเป็นพระที่มีเจตนาการสร้างบริสุทธิ์อย่างแท้จริงครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพระรุ่นสองปี สองห้าศูนย์สอง นี้แตกต่างกับรุ่นแรกปี สองสี่เก้าเจ็ด ที่เป็นราชาแห่งเนื้อว่านอย่างไร ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าให้รุ่นปี สองสี่เก้าเจ็ด เป็นองค์ราชา รุ่นปี สองห้าศูนย์สอง ก็เปรียบเสมือนองค์รัชทายาทที่สืบทอดสายเลือดเดียวกันโดยตรงครับ เพราะสร้างโดยเกจิอาจารย์องค์เดียวกัน คือท่านอาจารย์ทิม ปลุกเสกในสถานที่เดียวกัน และที่สำคัญคือใช้หัวเชื้อมวลสารชุดเดียวกัน ทำให้พุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์นั้นเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมาก แต่จุดที่แตกต่างกันคือแม่พิมพ์และรายละเอียดทางพุทธศิลป์ และแน่นอนว่าราคาเช่าหาของรุ่นปี สองห้าศูนย์สอง นั้น ยังพอจับต้องได้ง่ายกว่ารุ่นแรกอยู่หลายเท่าตัวครับ จึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มีศรัทธาหลวงปู่ทวดอย่างแท้จริงครับ เอาละครับ กลับมาที่พิมพ์ไข่ปลาเล็กของเรา มาถึงส่วนที่นักสะสมต้องตั้งใจฟังให้ดี นั่นคือการดูลักษณะและพิมพ์ทรงครับ ชื่อไข่ปลาเล็กก็บอกชัดเจนครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือ เม็ดไข่ปลาที่วิ่งเป็นประภานทนรอบล้อมองค์หลวงปู่ จะมีขนาดเล็ก ละเอียด และเรียงตัวเป็นอย่างระเบียบสวยงาม ไม่หนาเทอะทะ องค์หลวงปู่นั้นขัดสมาธิฐานบัวห้าคู่ รายละเอียดของพระพักตร์และจีวรจะมีความคมชัดเป็นพิเศษในองค์ที่สวยสมบูรณ์ ส่วนเนื้อหาขององค์พระจะเป็นเนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ที่มีหลายวรรณะ สี ตั้งแต่เนื้อดำสนิท เนื้อเทา ไปจนถึงเนื้อน้ำตาลอมแดง ที่เซียนพระเรียกว่าเนื้อช็อกโกแลต ซึ่งเป็นเนื้อที่นิยมกันมากครับ ความหลงไหลของเนื้อพระรุ่นนี้คือ ธรรมชาติความเก่าครับ ผิวพระจะมีความแห้งสนิท แต่เมื่อส่องดูจะเห็นความหนึบนุ่มซ่อนอยู่ภายใน พระที่ผ่านการสัมผัสหรือใช้มาบ้าง อาจจะเกิดมวลสารเม็ดเล็กๆสีขาวขุ่นที่เรียกว่าแร่ดอกมะขามหรือว่านดอกมะขามผุดขึ้นมาบนผิว ซึ่งถือเป็นเสน่ห์และจุดพิจารณาที่สำคัญอีกด้วยครับ สำหรับนักสะสม ผมมีจุดสังเกตสำคัญ หรือที่เรียกกันว่าตำหนิในพิมพ์ที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งของปลอมทำเลียนแบบได้ยาก ข้อที่หนึ่ง เม็ดไข่ปลาต้องเล็ก ละเอียด คมชัด และมีการเรียงตัวเป็นธรรมชาติครับ ข้อที่สอง พระพักตร์หรือใบหน้า ในองค์ที่ติดชัด จะเห็นรายละเอียดของดวงตา จมูก ปาก เป็นมิติไม่แบนเรียบ ข้อที่สาม เส้นสังคาติ จะมีเส้นแตกเล็กๆที่คมชัด วิ่งพาดผ่านอย่างเป็นธรรมชาติซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์ ข้อที่สี่ ฐานบัว กีบบัวจะมีความคมชัด มีมิติไม่บวมเบลอ ข้อที่ห้า ด้านหน้าองค์พระ โดยส่วนใหญ่แล้วด้านหลังจะเรียบ แต่องค์พระอาจมีรอยนิ้วมือของคนกดพิมพ์จางๆปรากฏอยู่ ซึ่งถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับ และข้อที่หก ธรรมชาติของเนื้อพระ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดครับ เนื้อต้องแห้งเก่าสมอายุ มีความชัด แต่ไม่กระด้าง และอย่าลืมดูขอบขององค์พระ พระแท้มักจะมีร่องรอยตามธรรมชาติจากการกดพิมพ์ครับ ขอย้ำว่านี่เป็นเพียงข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับ การเช่าพระราคาสูงแบบนี้ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่ไว้ใจได้ หรือเช่าหาจากแหล่งที่มีการรับประกันที่น่าเชื่อถือได้จะดีที่สุดครับ มาถึงเรื่องที่ทำให้ทุกคนยอมจ่ายเงินเป็นแสน หรือเป็นล้านเพื่อได้ครอบครอง นั่นคือเรื่องของพุทธคุณและประสบการณ์ครับ พุทธคุณหลักของหลวงปู่ทวดทุกรุ่นคือ นิรันตราย หรือแคล้วคลาดปลอดภัย ชนิดที่ว่ามีหลวงปู่ทวดติดตัวไม่มีวันตายโหง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่โด่งดังมากในภาคใต้ครับ เป็นเรื่องของเซลแมนท่านหนึ่ง ที่ต้องขับรถล่องกรุงเทพหาดใหญ่เป็นประจำ ในคอของเขามีเพียงหลวงปู่ทวดปีศูนย์สององค์เดียว วันหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุรถชนกับรถสิบล้ออย่างรุนแรง จนรถพังยับเยินเป็นเศษเหล็ก หน่วยกู้ภัยที่ไปถึงที่เกิดเหตุ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนขับไม่น่ารอด แต่ปรากฏว่าเซลแมนท่านนั้นกลับคลานออกมาจากซากรถได้ โดยมีเพียงรอยฟกช้ำเล็กน้อยเท่านั้น นี่เป็นเพียงหนึ่งในตำนานที่ถูกเล่าขานกันมานะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยมีประสบการณ์หรือปาฏิหาริย์เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดบ้างไหม ลองคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวกันได้นะครับ ผมอยากอ่านมากๆเลยครับ นอกจากความเหนียวในด้านแคล้วคลาดแล้ว พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมและเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลยครับ มีเรื่องเล่าในหมู่บ้านข้าราชการว่า มีปลัดอำเภอท่านหนึ่งบูชาพระรุ่นนี้ติดตัวเสมอ ท่านเป็นคนทำงานตรงไปตรงมา แต่กลับเป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนให้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นเพราะพุทธคุณด้านเมตตาหรือหนุนนำของหลวงปู่ทวดองค์นี้นี่เองครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ ราคาต้องบอกตรงๆเลยว่าแรงและแรงขึ้นทุกปีครับ แต่ผมขอแจ้งว่าเป็นข้อมูลโดยประมาณณปีที่ถ่ายทำคลิปนี้ครับ เพราะราคาขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมาก สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นสอง พิมพ์ไข่ปลาเล็กปี สองห้าศูนย์สอง สภาพสวยแชมป์คือสวยสมบูรณ์ทุกมิติ หน้าตาติดคมชัด ผิวเดิมๆ ราคาอาจจะเริ่มต้นที่หลักแสนไปปลายๆไปจนถึงทะลุหลักล้านบาทได้เลยครับ ยิ่งถ้ามีใบรับรองพระแท้สถาบันที่น่าเชื่อถือ ยิ่งทำให้ราคาสูงขึ้นไปอีกครับ ต่อมาสภาพสวยทั่วไปคือสวยงาม แต่อาจมีจุดบกพร่องเล็กน้อย ราคาจะอยู่ในช่วงหลักแสนกลางๆครับ และสุดท้ายสภาพน่ารักหรือสภาพผ่านการใช้งาน คือองค์พระอาจจะมีการสึกหรอบ้าง แต่ยังคงดูง่าย ราคาจะย่อมเยาลงมาอยู่ในช่วงหลักแสนต้นๆครับ เหตุผลที่ราคาสูงก็เพราะจำนวนการสร้างไม่มากนัก และความต้องการในตลาดสวนทางกัน คือมีสูงตลอดเวลา ทำให้เป็นพระที่น่าบูชาและน่าลงทุนในระยะยาวครับ ด้วยพุทธคุณที่ครอบจักรวาลจริงๆ แล้วพระหลวงปู่ทวดเหมาะกับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ที่มีความศรัทธาครับ แต่ถ้าจะให้เจาะจงพุทธคุณที่โดดเด่นก็จะเหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องเดินทางบ่อย เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันให้แคล้วคลาดจากภัยยันตรายทั้งปวง ผู้ที่ทำงานมีความเสี่ยง เช่น ทหาร ตำรวจ วิศวกร พุทธคุณของท่านจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ผู้บริหาร นักธุรกิจ หรือคนทำการค้า พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมจะช่วยให้การเจรจาไปอย่างราบรื่น และแน่นอนครับ นักสะสมพระเครื่องที่มองเห็นคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์ ประวัติศาสตร์ และมูลค่าที่ทรัพย์สินในอนาคต การจะใช้วัตถุมงคลแสดงพุทธคุณได้อย่างเต็มเปี่ยม ตัวเราเองก็ต้องพร้อมด้วยครับ มีเคล็ดลับง่ายๆแต่สำคัญมาก หนึ่ง คือ รักษาศีลห้าให้เป็นปกติ โดยเฉพาะการไม่กล่าวคำเท็จ ไม่ดื่มสุราขาดสติ เพราะถือเป็นการให้เกียรติองค์หลวงปู่ สอง คือ ความกตัญญูต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณถือเป็นมงคลสูงสุด สาม คือ ก่อนจะอาราธนาท่านขึ้นคอ หรือก่อนออกจากบ้าน ให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วสวดคาถาบูชาท่านครับ คาถาหัวใจหลวงปู่ทวดคือ นะโมโพธิสัตโต อาคัตติมายะ อิติภาควา ท่องช้าๆ ชัดๆ สามจบ แล้วอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ดีงาม เชื่อกันว่าบารมีของหลวงปู่จะคุ้มครองเราเสมอครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสอง พิมพ์ไข่ปลาเล็ก ปี สองห้าศูนย์สอง ครับ หนึ่งในพระเครื่องที่เป็นมากกว่าวัตถุมงคล แต่เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา เป็นนักบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ และเป็นประจักษ์พยานแห่งพุทธคุณที่คุ้มครองผู้คนมาหลายชั่วอายุคน การครอบครองพระดีไม่ได้วัดกันที่ราคาเสมอไปครับ แต่วัดกันที่ความศรัทธาและการปฏิบัติของตัวของเราด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับ หากชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้มาเจาะลึกเรื่องราวดีๆ แบบนี้กันอีกในครั้งต่อไปครับ สุดท้ายนี้สำหรับท่านที่ครอบครองพระรุ่นนี้อยู่ ผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ ท่านมีของดีอยู่ในมือ ส่วนท่านที่กำลังศึกษา ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแผนที่จะนำทางให้ท่านได้นะครับ ผมอยากรู้จริงๆว่าท่านผู้ชมอยากให้ผมเจาะลึกพระเครื่ององค์ไหนเป็นลำดับต่อไป คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมตี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ